Clippy TV ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
นะนี่คือรายการ
เซียนอยู่รู หมูอยู่เซียนอยู่รูหมูอยู่ตึก
ครับผมนะถ้าอยากอยู่รูเหมือนเซียน
ครับ
yes นะฮะก็ตามทางนี้ไปนะถ้าอยากอยู่ตึกเหมือนหมูนะฮะก็ตามกูรูแดงไปนะครับ
ถูกต้องแล้ววันนี้นะครับผมแน่นอนฮะมี3คู่เช่นเคย
ครับผมคู่แรก
คู่แรกเป็นใครฮะ
น่าสนใจครับสำหรับวันนี้ 17 มิถุนายนครับคู่แรก 2 ทุ่มนะครับระหว่างอิตาลีกับสวีเดน
ครับ เอาล่ะนะครับผมนะฮะสวีเดน <laughs> หมาเน่าชัดๆนะครับผมจากแมตช์ที่แล้ว
อย่างนั้นเลยเหรอ
มันเล่นเป็นโกเตมาลาเลยนะครับเดี๋ยวดูซิว่าวันนี้เนี่ยนะฮะกูรูแดงของเราเนี่ยนะฮะจะให้อิตาลีหรือว่าสวีเดนนะครับผม
เจออิตาลีด้วยต่างหาก เอา งั้นไปชมเลยไหม
ครับผม
ไปเลยครับ ไปหมูแดง
แดงไป แดงไป
คุณเนี่ยต้องมีอะไรสักอย่างเชื่อผมไหม
ทำไมฮะ
ผมรู้สึกว่าเขาแบบ
ไป
สมาธิเขาดูเป๋ๆพอเจอคุณเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยมันยังไม่กินยังไม่กิน
เดี๋ยวหมูแดงไปด้านนี้หมูแดงไปนู่นไปนู่นหมูแดงไปอิตาลี
มันยังไม่กินมานี่มาด้านนี้ หมูแดง หมูแดงหมูแดงยังไม่กิน
หมูแดงพี่เชียร์อิตาลีหมูแดงไปนู่น
เห็นไหมมันลังเลผมบอกแล้วว่ามันลังเลหมูแดงนู้นหมูแดง
หมูแดงไปนู่นหมูแดงไปอิตาลี
หมูแดงหมูแดง
อิตาลีหมูแดง
หมูแดงหมูแดง
หมูแดงเฮ้ยหมูแดง
หมูแดงหมูแดง
หมูแดง
หมูแดง
อิตาลีหมูแดง
อ้าว
โอ้โห
เรียบร้อย
โอ้โหนี่ไม่ธรรมดาเอาละครับนั่นเท่ากับว่าวันนี้นะครับหมูแดงกูรูแดงของเราเลือกที่อยู่ทีมอิตาลี และมาถึงคู่ที่2กันครับวันนี้นะฮะรอบตอน 5 ทุ่มนะครับเตะประมาณ 5 ทุ่มนะครับระหว่างเช็ค ทำอะไร
มันคอแห้งไงมันโอ้โห
คุณทำอะไรกูรูแดง
มันวิ่งเก็บบอลตั้งหลายลูกแล้ว
นี่พยายามจะเอา ความมุ้งของคุณเนี่ย กูรูหมาเน่ากับกูรูหมูเน่ากำลังจะเอาโชคชะตาของกูรูหมูเน่ามาใส่กูรูหมูแดงนั่นเหรอ
แม่นนักใช่ไหม ครับผม
คู่นี้ครับระหว่างเช็กกับโครเอเชียนะครับวันนี้กูรูแดงนะฮะจะเลือกทีมไหนคุณเลือกทีมไหนเช็กกับโครเอเชียถามมาก่อนอย่ามาโดน
ไม่รู้แหละ โครเอเชีย
ให้โดนแค่เชือกพอโครเอเชียคราวที่แล้วกูรูแดงก็เลือกโครเอเชียนะ
โครเอเชีย โครเอเชีย อ้าว
อ่ะเช็คโครเอเชียครับกูรูแดงเลือกทีมไหนเราไปชมพร้อมกันเลยครับ ไปเลยครับไปกูรูแดง
เอาไปลูกไป ไป ไป ไปโอ้โหกำลังใจลูก good boy good boy ไปลูกไปไป
เนี่ยต้องวนไป หาดู กูรูแดงกูรูแดง
ไปกูรูแดงกูรูแดงกูรูแดง
กูรูแดง
เช็คเช็คเช็ค บอกแล้วจริง
จริงเหรอ
เชื่อเลย
อยู่ทีมเดียวกันเริ่มลังเลแล้ว
เชื่อดิ เอาเพราะฉะนั้นนะกูรูแดงเลือกเช
เช็
็
ค
ค
และคู่ท้ายครับของวันนี้ครับ 17 มิถุนายนครับเตะกันตอนตี 2นะครับระหว่างสเปนกับตุรกีครับ
ใช่แล้วนะครับผมนะฮะก็สเปนก็โชว์ฟอร์มได้
รอบที่แล้วเป็นไงนะ
โอ้ <laughs> โหครองบอล60 กว่าเปอร์เซ็นต์
แต่
เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องง้างตีนยิงนะ
ไม่ค่อยเหรอ
โอ้โหดีแต่ป้อเราไปเป็นเพียบเลยอ่ะ
โอ้น่าเสียดายเอ้างั้นแปลว่าครั้งนี้ ก็น่าเชียร์ตุรกีเหมือนกันนะ
อันนี้ก็ไม่รู้แล้วแต่กูรูแดงนะฮะ
ต้องแล้วแต่กูรูแดงแต่
ครับผม
ผมเมื่อหวั่นใจ
ครับ
ตั้งแต่เราเปลี่ยนวิธีการเลือกของกูรูแดงเนี่ย
ครับ
ไม่รู้จะทำให้กูรูแดงเนี่ยเกิดอาการลังเลหรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่า
คุณต้องมั่นใจในศิษยานุศิษย์ของคุณสิ
ไม่ได้สิทธิ์นี่อาจารย์ผม
อาจารย์เลยเหรอโอ้
อาจารย์เลย
ถึงขั้นให้หมาเป็นผู้ชี้นำชีวิตเอาล่ะนะครับผมวันนี้นะฮะจะเป็นอย่างไรระหว่างสเปนกับตุรกีนะครับไปชมกันเลยครับ
ครับ เอาไปแดง
เอาลูกไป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 ด้านนี้ลูกขวาขวาขวาลูกขวาโอ้โหโอ้ย
อ้าว อะไรอะ ตุรกีเลยเหรอ
คู่เดียเสียว พูดเลยคู่เดียเสียว
เอาแล้วครับ
ครับ
เอาเป็นว่าคู่นี้ครับกูรูแดงเลือกที่จะอยู่ทีมตุรก
สบายกันละ
ี
Clippy TV.